ตอนนี้ไส้เดือนเราก็ได้ประมาณ เดือนกว่านะครับ ที่เรานับวันมานะตอนนี้เขาก็ได้เป็นขี้ของเขาแล้ว เนี่ยเป็นมูลของเขาแล้วนี่นะครับมูลไส้เดือนของเขา นี่เขาจะออกมาแบบนี้นะครับตอนนี้เขากินหมดแล้วเราก็จะ มาใส่เครื่องอันนี้เครื่อง เป็นเครื่องเอ่อ ปั่นมูลไส้เดือนคือแยก มูลไส้เดือนมูลตรงฝั่งนู้นนะครับพวกไข่พวกอะไร นี่เราก็จะใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับมีแต่มูลไส้เดือนนะครับ ไม่มีขี้งัวคือเขากินหมดแล้วนะครับตอนนี้มีแต่ขี้ของเขาแล้วครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ ดันเขาลงไปครับ ถามว่าไส้เดือนถ้าทำอย่างนี้ไส้เดือนจะตายไหมไม่ตายนะครับเพราะไม่มี เขาไม่ตายครับเพราะมันคือมันหมุนไปเรื่อยๆของเขาก็จะไปตกฝั่งนู้นเขาไม่มีที่จะเสียที่จะอะไรนะครับ เขาจะใส่ลงไป
อืมมันก็เปียกเลย
นี่ครับเขาจะอยู่ข้างใต้เพราะข้างใต้เขา ชื้นมากมันเย็นนะครับ แล้วขูดก็เราอย่าไปขูดแรงนะครับขูดแค่ว่า ให้ของข้างเขาออกให้หมด นี่ครับ นี่ครับนี่ก็คือมูลของไส้เดือนที่เราคัดจากข้างล่างข้างบนลงมานะครับที่ตัวที่เขาปั่นลงมาเขาก็จะเป็นตะแกรงเป็นรู แล้วเราก็จะคาดว่าอันนี้คือมูลไส้เดือนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้คือใช้ได้แล้วนะครับเป็นขี้ของไส้เดือนเป็นมูลของเขา ถ้ามันชื้นเราก็จะไปตากแดดสักหน่อยนึงสักวันนึงเพื่อที่ว่าให้มันแห้งหน่อยแล้วก็เราก็เก็บ เข้ามาไว้ครับนี่ก็คือ พวก อ่าเป็นลูกเหมือนเป็นไข่ของเขานะครับที่ตกมาที่เป็นมูลไส้เดือนแต่อันนี้เป็นไข่ของเขานะครับอันนี้เราอย่าไปทิ้งนะครับเราเอาไปใช้ได้ต่อเราเอาคือเราแยกตัว ไล่ตัวนี้เราก็จะไปเพาะต่างหากอีกทีนึงพวกนี้คือเราเพาะได้นะครับเราอย่าไปทิ้ง เราไปเพาะเป็นตัวนี่นะครับที่เราได้มาแต่นี้เราก็จะแยก แยกเป็นตัวอย่างนี้นะครับนี่นะครับตัวของไส้เดือนจะใหญ่มาก เราก็จะไปแยกต่างหากนะครับ คือนี่ก็เป็นพวกมูลไส้เดือนนะครับนี่นะครับอย่างนี้เราก็จะไว้ต่างหากแต่เรายังไม่ได้ไปทิ้งนะครับเพราะเราจะไปแยกอีกถังหนึ่งเพราะว่ามันเป็นไข่ของเขาเดี๋ยวเขามันจะออกเขามาเองอีกทีหนึ่งนะครับ เราอย่าไปทิ้งครับนี่ครับที่เราได้มา มูลของไส้เดือน ถ้าใครอยากติดต่อรับ ซื้อไส้เดือนหรือจะเพาะเลี้ยงติดต่อได้ที่ Mycamp ติดเกาะนะครับ ของอรัญญประเทศของเราอยู่ทาง บ้านน้อยประจันตคามนะครับ อยู่อรัญอยู่ตรงข้าม อยู่ในซอยบิ๊กซีครับ ตรงข้ามหมูยีเกียใครจะสนใจอยากจะเลี้ยง อยากจะลองซื้อไปเพาะเลี้ยงดู อยากจะรู้การเลี้ยงเป็นยังไง คือมาหาที่ Mycamp ได้ครับ จะมีครูสอนจะมีครูฝึกจะมีแบบว่าการเรียนรู้เกษตร ที่ว่าเราจะอยากจะรู้เขาก็จะสอนให้ครับ ใครอยากจะติดต่อติดต่อมาได้ครับ Mycamp ติดเกาะอรัญญประเทศครับ นี่ครับมูลไส้เดือนที่เราได้ที่เราไปปั่นไปอะไรของเขาเป็นที่เรียบร้อย เราก็ไปตากแดดประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้คือเขาจะไม่แฉะนะครับ ออกมาเป็นขุยๆอย่างนี้นะครับ คือเขาจะไม่แฉะมากนะครับ นี่นะครับ จะไม่แฉะ แล้วก็ตอนนี้คือใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับปลูกปลูกผักปลูกอะไรได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่นะครับเขาจะออกมาผลมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาเก็บกันนะครับ